นะครับ
มามามาครับมาอ่า
มีโอกาสศรัทธาที่เราจะได้มาทำบุญร่วมกันก็ขอเชิญเจริญศรัทธานะ
มา
พระอังคารพุธ พฤหัสบดี พระศุกร์พระเสาร์เทพเจ้าทั้งหลายสิบสองราศี
ด้วยนะฮะเอาไปเอาไป
เป็นไงหลวงพ่อนั่งเหงาแล้ววันนี้นะ
อ่าหมดแล้วหมดเลยนะตลาดเรามีแค่นี้นะครับ
ผมบอกแล้ว ใส่บาตรร้อย
บอกแป๊บเนี่ย ยังไม่ได้ดูเลยว่ายี่ห้ออะไร
ตักบาตรพระร้อยเนี่ยนะ
เออ
พุทธเมตตามหาบารมีของเรา
ของของดีนะของดีของดี
นะครับ
จำนวนกัดแล้วนะครับ กี่เล่มแล้วน้องสาว
ผมน้ำมนต์หน่อยทำบุญสะเดาะเคราะห์บริจาคโลงศพ
น้องสาวเอากี่เล่มคะเอากี่เล่มครับกี่เล่มคะสี่เพิ่มอีกหนึ่งนี่ได้พระ
อ้าวไปฝากแฟน
เราทำเรา
ไม่ไม่
ได้จ้ะ
ได้เราได้เราท
เป็นไร ไม่เป็นไรนี่เอาไว้ให้หมอพูดนะหนูนะ
ำบุญสะเดาะเคราะห์สะเดาะ
หนูไม่ต้องพูด
เอาเอาเอามา
โศก
ตกลงตั้งใจมาซื้อสี่เล่มใช่ไหม
มามา
สุดท้าย
โชว์
เหลือสองใบสุดท้าย
อ่า หมดแล้วหมดเลยหมดแล้วไม่มีอีกแล้ว
นะครับ
อ่าไม่มีอีกแล้วนะฮะเพราะ
เน่ เน่ ถ้าลูกศิษย์พระอาจารย์หน่องลงมาเงี้ยต้องมีข่าวดีกันล่ะ
มีข่าวดีมหาศาลเลยครบยัง
มาจากอ่า
พี่ชัย
กำลังเดินดู
ครบยังครบยัง
ยังยังยัง
อ่าหยิบไปหยิบไป
เหลืออีกสองลืม
ผมอยากแจกอะผมอยากแจก
ยามาฮ่าอย่างสูง
ขอบคุณอย่างมหาศาล
อันนี้แจกให้ท่านเลย
แจกให้กับท่านเลยใบละหกร้อยนะหมวกเนี่ย
แหม
อ่าหมวกเนี่ยใบละหกร้อยนะ
เอาอย่างนี้เลย
แล้วถ้าเกิดท่านท่านขี่มอเตอร์ไซค์แล้วไม่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยท่านโดนอีกหนึ่งพันบาทนะ
เอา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 
ท่านโดนปรับหนึ่งพันบาทนะ
เดี๋ยวโมโหให้ซื้อเก้าเล่มแล้วแจกพระเลย
อะไรอ่ะ
ไม่ต้องเก็บ
สวรรค์เป็นมั่นคง ถวายสังฆทานข้างในเลยเจ้าค่ะ นะทำบุญถวายสังฆทานข้างในเลยเจ้าค่ะ
หนึ่งร้อยเท่านั้นเองนะครับผมร่วมทำการกุศลกันนะครับไม่ได้ใกล้เป็นไม่ได้แล้วหลายปีแล้ว
พี่น้องที่เดินทางเข้ามา ไปเคาะตีเข้ามาแทนที่
เออจะบ้าหรือว่าดาราไม่ใช่ดาราวิลล่า
เคาะเราเลยนะ
ผู้ที่ใจบุญใจกุศล
อยู่ที่เรา
คุณพ่อใหญ่
นะครับ แต่ก็ขออนุโมทนาสาธุนะ
ก็ขอเชิญพ่อพี่น้องมาร่วมกันเลย
สาธุสาธุนะทานบุญไว้ในทางพระพุทธศาสนา นะครับ ครับเชิญครับตรงนี้ตักบาตรพระร้อยนะ ตักบาตรพระร้อยนะครับ คุณยายตักบาตรพระร้อยนะ
เออทำไปแล้ว
ใบหน้าเปื้อนยิ้มมีความสุข
รับที่ขวดน้ำแจกก่อน
บุญของเรานะ
วามะยังพันเต
ดีไม่มีขาดเลยพระร้อยเจ้าค่ะ
บุญ เราตั้งใจที่จะกระทำแล้วนะ
โมทนาสาธุการนะ
ไม่ว่ามากว่าน้อยนะ เราได้บุญ
บุญของเรามีโอกาสศรัทธาที่เราจะได้มาทำบุญในครั้งนี้
โตยะถา
นะครับ ขออนุโมทนาสาธุการนะครับ
ภวะอภิวาทนาสี
มีจิตเลื่อมใสมีเรามาสร้างความดีเพื่อหลีกหนีความชั่ว
ที่โต๊ะที่มีเครื่องสังฆทานนะทำบุญตามศรัทธานะใส่ตู้ไป นะ
เรามาสร้างความสุขเพื่อหลีกหนีความทุกข์
ท่านที่ถวายสังฆทาน
ด้วยการทำบุญของเราไว้นะครับ
ก็เชิญที่โต๊ะที่มีเครื่องสังฆทานวางอยู่เลยนะ
แล นักประชาสัมพันธ์ ของวัดกลางบางปะกง นี่ก็เป็นพิธีกรโทรทัศน์ขายปุ๋ยขายยาด้วยนะ <laughs> ผมดูในจานเคเบิลเลยนะ แต่กับผลไม้ดก
ท่านที่ต้องการถวายสังฆทาน
ผลไม้ลูกใหญ่
ตรงมาด้านในเลยนะตรงมาที่โต๊ะที่มีเครื่องสังฆทานวางอยู่เลย
นะ นะครับ ก็ขอโมทนาสาธุการในเอกลักษณ์เขาจะแต่งตัวไม่เหมือนพิธีกร
เอาละอา
คนอื่นเขานะในปีห้าไป
ปฏิคันหาต
นะ
ุ
ตอนนี้ตลกเขากำลัง
อัมหากัง
ประชาสัมพันธ์ขาย
ทีคารตัง
จะ เอาปัจจัยใส่ตู้แล้วก็เอา
หิตายะ
ทาน นะ
ไม่ใช่
ไม่พอแล้วบางคนจบกันเนาะ เอาโคกไปให้ด้วยโอ้ยแม่ข้างในนนเลยไงรถอ่ะ เหรอ เจ้าของรถนะฮะบนเจ็ดแปดสี่ห้ากาฬสินธุ์ช่วยขยับรถด้วยนะครับผม เพราะว่ารถข้างในออกไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องไปบอกทางด้านวงดนตรีด้วยนะ
เล่มเดียวก็มีโอกาสเหมือนกันโทรมาหน่อย
เผื่อเขาไปดูวงดนตรี
เชิญนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วที่
จากใครเป็นเจ้าของรถบนเจ็ดแปดสี่ห้ากาฬสินธุ์โมทนาสาธุการนะ
น่ารักกินสายไหมซะด้วย อ่าถ้าไม่ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้ไปนั่งดูหน้าเวทีก็โทรมาถามได้นะในเล่มเราจะมีเบอร์โทรบอกอยู่แล้ว จ้ะรับมาถามว่าเอ๊ะรางวัลที่หนึ่งได้เลขเลขอะไรบ้างรางวัลที่สองเลขอะไรวันนี้เพราะฉะนั้นทุกท่านมีสิทธิ์เป็นเจ้าของกระบะนะครับพี่น้อง ครับกระบะคันนี้ก็มูลค่าหกแสนเกือบเจ็ดแสนนะฮะ ไม่ว่าท่านจะเป็นชนชาติใดนะครับขอมาเที่ยววัดกลางบางปะกงครับผมซื้อฉลากของเราท่านมีสิทธิ์ได้รับของรางวัลทั้งหมด
กราบเชิญนะครับ ขอยินดีต้อนรับ
หรือว่าจะเป็น
สวัสดีเรียนเชิญท่านผู้เจริญด้วยศรัทธาสาธุชนคนใจ ต่อเติมเสริมบุญของเราไว้นะไม่ได้กำหนดอะ ตักบาตรพระราบรื่นรัก
หรือว่า จาก
ในส่วนของการละกุศลที่ท่านได้แวะเข้ามาทำบุญตักบาตร
ถ้า
ใจใจศรัทธาที่เราได้เดินทางเข้ามา
จะจะไม่เรียงตามลำดับเลขเลย
รักกันเหมือนพี่ ที่ไม่ขัดข้องหนอ มาแล้วมีความสุขนะครับเชิญนะสังฆทานอยู่ด้านในนั่นเลยนะครับ อาตรงโน้นครับตรงโน้นนั่นเลยเข้าไปข้างในนั่นเลยครับนะเอาปัจจัยใส่ตู้นั่นเลยนะ
ท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับเราไม่ฉีกขายนะฮะเรา
มาแล้ว
โทษนะฮะ
เขาแวะมาก่อนเราแล้วนะ
นะครับ อธิษฐานนะครับ ไม่ใช่นะ ห้าใบก็เลขจะไม่เหมือนกัน จะไม่ซ้ำกัน เราจะ จับรางวัลในคืนวันที่แปด
พระคุณเจ้าให้ศีลให้พรประพรมน้ำมนต์ท่านที่มาทำบุญถวายสังฆทาน
รางวัลที่หนึ่งนั้นเป็นรถ
ท่านได้ยินได้ฟังได้เห็นแล้วมีโอกาสศรัทธาจะทำบุญก็เข้ามาข้างในนะครับ
เป็น มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟ
ลงนะครับ
นะครับ
จะตักบาตรพระร้อยทางนี้นะ ทำบุญได้ตามกำลังศรัทธานะครับ
ขอบคุณครับ
มีเหรียญให้แลก
โชคดีครับ
เตรียมไว้ทั้งหมดร้อยกว่าเหรียญนะใส่ในพาน <laughs> ตักบาตรพระร้อยครบเลยนะครับนะ และก็ทำบุญผ้าป่าสิบสองราศีทำบุญบริจาคโลงศพ ทำบุญ ซื้อโลงศพ ทำบุญสะเดาะเคราะห์ ต่อดวงชะตาเสริมบารมีแก้ปีชง นะครับ
สำหรับที่ท่าน
ชงเนี่ยแปลว่าไม่ดีนะปีนี้เนี่ยให้ระวังให้ดีใครเกิดปีมะโรง ปีมะแม่ ปีจอ ปีฉลู ต้องระวังให้ดีหน่อยแล้วก็ไหทองเปิดบริการแล้วนะ นะครับเดี๋ยวจะหมด <laughs> นะ จบสิบจบเชิญครับถวายสังฆทานนะเข้าไปข้างในนั้นเลยนะ สังฆทานหนึ่งถังทำไปแล้วนะครับ เรามาเราก็ทำไว้นะ มีจิตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาสรรพสัตว์ทั้งหลายนะที่เราได้เอาเลือดเอาเนื้อเขามาทานเป็นอาหารนะ มีวัดกลางบางปะกงนะครับแล้วก็ยังเหลือ หมดค่ำคืนนี้แล้วก็ยังเหลืออีกสองคืนนะครับแบงค์ทำบุญทอดผ้าป่ารอยฟ้าเจ้าค่ะ ต่อแบงค์ทำบุญบ้านเงินบ้านทองสายสวรรค์ นะ ต่อแบงค์ทำบุญทอดผ้าป่ารอยฟ้าประดับไว้สักแบงค์หนึ่งนะแทนตัวเรานะ
เอ อของมันก็ใส่ไปเมื่อเย็นนี่ก็ใส่ไปได้เอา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 กระติกหัวลุก ตู้เย็น
อะไรอะอะไรอะ
กระติกน้ำแข็ง
เออ
เอาเอา
เอา
นะฮะ
ปลื้มนะท่านผู้มีเกียรติร่วมกันทำบุญกันแบบนี้
ใช่
มากันเลยครับ
อ้าวสมนึกแสงจันทร์เลย
ครับผม
อ่า
ของบนเวทีนี้ต้องหมดภายในคืนนี้
ครับผม
เราไม่เอาเก็บไว้ อ่า นะก่อนศิลปินจะเล่นกันสามทุ่มโอ้ยนี่เพิ่งสองทุ่มหน่อยนึง
นะ
นะฮะเอาเอาเอา
ไม่ออกเลยไง
ครับผม
อาจารย์
พูดง่ายๆถ้าท่านจับหมดหายทุกลูก
ครับ
ของก็หมดเหมือนกัน
อ้าวของก็ต้องหมด
เอา ถ้าไม่หมดเอาวัดเป็นประกัน
อ้าวบาปชื่อเสียงวัดมีอยู่แล้วไง
ใช่ไหม
เดี๋ยวจะหาว่าโกหกหลอกลวง
เดี๋ยวเหลือเอาแล้วออกออกออก
อะไรอะไรลูกอะไรลูก
อะไรครับ นึกแล้วว่าต้องเป็นหลานองค์
เออลูกอม
เขาอุ้มย่า
อ่า
รู้ไหนกันขนาด
ว้า เมื่อเมื่อปีที่แล้วเอาลูกมาไงเอาลูกมาทำไอ้นี่ลูกไปหยิบของคนโน้นให้นี่ให้ไม่ตรงกันไง
เออ
มันก็เลยเสียเลยไม่เอาลูกมาเลยผมอ่ะ
ใช่
เพราะว่ากลัวกลัวเขาจะว่าเอ๊ะผมพูดอยู่ข้างบนลูกอยู่ข้างล่างเออคนจับได้มาม่าเอาทีวีให้อะไรเงี้ย
พบพบ เออ นั่นนั่นไง
มันไม่ได้ก็เลยปีนี้ไม่เอาลูกมา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เออปีที่แล้วคุณพาลูกมาใช่ไหม
เออ
ปีนี้คุณเอาเมียมาด้วย
เอาเอาเอาดิ
เอาสิเอาเอาไป
ครับเอาเมียมาด้วยเอาเมื่อบ่าย
เอามาเมื่อไหร่
เอามาเมื่อบ่าย
นึกแล้วว่าเอาบ่าย ผมไม่กินกินผัดไทยเอ๊
Can you speak English?
จริงอีกจริงของพ่อมึงอะ
เพื่อน English
อังกฤษ
แหม นะครับ
ลูกอม
แม้แต่ชาวต่างชาติก็ยังมีโอกาสมาร่วมบุญร่วมกุศล
ใช่
ขออวยพรให้กับญาติโยมท่านผู้สาธารณิกชนทั้งหลาย
นะ โอ้โห
ท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังนะโยมนะหลอดขึ้นมาแล้วแกะดูมีรางวัลก็กอไก่รับด้านโน้น
มา แนะนำเลยถ้าล้วงไปในไหอ่ะ
ก็มากันทางด้านนี้อยากได้ตู้เย็น
ถ้าหลอดอันไหนมันเย็นๆอันนั้นแหละตู้เย็น
ถ้าหลอดอันนั้นก็ดูดเข้าไปดูดเข้าไป
เอ๊ะเล่น
เอครับผมนะ
เล่นงานวัดซะอีกแล้ว
ล้วงไหขึ้นมามีรางวัลมารับด้านนี้จะโยมจ๋าอยากให้ตู้เย็นออกสักตู้นะคุณเจเลแล้วก็สจ
มา
ก็มีกันเจียกอีกกันเจียกกันเจียก
หลายท่าน
ครับ
สสจสมควร
ถ้ากันเชียงนี่ว่ายน้ำนะ
หากันเชียงไหนท้องฮะแค่วันนี้ทำไมลูกอมออกดีจังแฮะ
ครับท่าน เออรางวัลใหญ่ๆไม่จับกันพัดลมเนี่ยร้อยห้าสิบตัว
ใช่
แม่
อะไรจ๊ะ
อะไร ไม่อยากให้ออกจริงกลัวท่านจะว่าเอ๊ะ ใส่หรือเปล่าใส่หรือเปล่า
อ่าใส่เนี่ย
อะไร
ตู้เย็นทีวีใส่หมดนี้
พัดลมเล็กเออได้แล้วซื้อกี่ใบลูกกี่ใบ
ก่อนค่ะ
กอไก่ไปด้านโน้นเอาพัดลมเล็กจากคุณ มันธนา
เอาเอารับด้วยรับด้วยรับด้วยเอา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 รับเลยมีเรา
เกตสิริเออ อ้าว
อ่า
ไหนอะ เอารถออกอีกแล้ว
อะไรอ่ะ ลูกอมต้องสองห่อ
อย่ากินมันเลยลำบากนะก็เลย ปอกเปลือกมะขามไม่ได้ กินลำบากก็อย่าแดกมัน
เอาออกเอาไปให้หมด เออเออเออ
เฮ้ยกินมะขามเข้าไปแล้วเสียงแจ๋ว
เจ๋วเฮียอะไรติดคอเลยเนี่ย
เดี๋ยวใครมาจับไปที
พอคุณรุ่นช่องเฮ้ยมามาหยิบเอาไปเทีย
เออขี้เกียจนอนเฝ้า
เครื่องซักผ้าตู้เย็นเนี่ยใครใครใครได้จะเป็นผู้หญิงจะกราบที่หน้าอกงามๆ
เอ
ถ้าเป็นผู้ชายจะจับที่ไข่ที่สวย
อ ไข่ขา
ขา เอาแล มาแล้วพี่พี่เดินมาเนี่ยมามีอะไรมีอะไรพี่มีอะไรมีอะไรเอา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 ลุ้นลุ้น
ออกออกออก
ของมันก็ใส่ไปเมื่อเย็นนี่ก็ใส่ไปได้เอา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  การติดน้ำแข็ง หัวน้ำสักฟาร์มออกรถไปหนึ่งคันแล้วครับเป็นรถ
แล้วก็คุณนก
คุณนกแล
นกแลก็คือนกคูเสียงแก้วแก้วนกแก้วถูกกว่า
นกแลมาถ่ายกล้อง ก็มาครับมามาจับมือลูกจุ่ม
น้องฝนโคลีเซียม
หนึ่งร้อยบาทเท่านี้ขอบคุณป้ามาอ้าวสองฉบับสองร้อย
บัตรเท
ดูดวงดูลักษณะราศีแล้วสงสัยจะได้มอเตอร์ไซค์เวฟนะเนี่ยคุณพ่อจ๋าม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 าหนึ่งร้อยเท่านั้นเองจ้าจ้า
คนละเล่มก็ยังดีนะ
อ่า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 วันอาทิตย์นี้ออกรางวัลแล้ว
เออ
รางวัลที่สามก็จะเป็นทีวีสีจอ แอล ซี ดี สามสิบสองนิ้ว
นะฮะวันนี้เป็นวันของดาราสำหรับบนเวทีคอนเสิร์ตนะครับ ล้วงแล้วนะหายก็ล้วงแล้วนะ
เมื่อกี้เมื่อกี้พัดลมผ่านไปแล้วเครื่องหนึ่ง
ผ่านไปแล้ว
เดินผ่านหน้า
ไม่ทำไมดวงดีแต่หัวค่ำขนาดนั้น
แต่หัวค่ำเลยพัดลมออกแต่หัวค่ำเลย
ครับผม
ท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาทำบุญกันเสร็จเรียบร้อยแล้วสนใจฉลากการกุศลของทางวัดของเราก็เรียนเชิญเลยนะครับเลือกได้เลยนะฮะ รางวัลที่หนึ่งนะฮะก็เป็นปิกอัพมิตซูบิชิไททันนะฮะ
ครับผม
ราคาหกแสนกว่าบาท จอดอยู่ด้านหลังนี่ฮะ
คันนี้แหละคันนี้แหละ
คันนี้เลยสีนี่เลยสีบรอนซ์
เอาไปเลยถ้าถูกเอาไปเลย ไม่ต้องเสียอะไรทั้งสิ้นเลย
ไม่ต้องไปไปเสียภาษีไม่ต้องไปอะไรเลย
ขอให้ท่านถูกรางวัลอย่างเดียวพอ
ครับ อยากจะเป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่า สักคันหนึ่งก็ วันนี้ทางบริษัทของเราก็มาเปิดบูธอยู่ใกล้ๆกันนะฮะสอบถามได้วันนี้ฟรีดาวนะฮะฟรีดาวไม่ต้องดาวเลยกันนะครับ ท่านที่สนใจมอเตอร์ไซค์ฮอนด้านะสอบถามเจ้าหน้าที่ของเราได้ หรือว่าท่านสนใจนะฮะอยากจะซื้อสลากการกุศลนะฮะก็ขอเชิญทางด้านนี้ นะตอนนี้น้องน้ำเพชรนะฮะน้องน้ำเพชรกำลังทักทายแฟนคลับอยู่ นะฮะถ่ายรูปได้นะฮะถ่ายรูปได้ แต่พยายามดูอารมณ์น้องน้ำเพชรด้วยนะคะถ้าเขาง่วงนอนเขาจะไม่ยอมให้ถ่ายด้วยเลยแต่วันนี้รู้สึกล่าเริง